เครื่องจักรตอกครับเครื่องจักรตอกไม้ไผ่นี้มันก็ทำงานทำงานง่ายนะ มันช่วยให้เราประหยัดเวลาขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ พี่ๆที่ว่าจะเอาไปทำงานจักสานอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งหมดอยู่สองอย่างสามอย่างเงี้ยเนาะมีแบบร่องเดียวกับสองร่องเงี้ย จักได้ง่าย ไม่ต้องออกเอาแรงเยอะเหมาะกับผู้สูงอายุครับหรือว่าเด็กๆเนาะที่ว่าทำงานจักสานอย่างเงี้ยครับผม ออกมาก็จะเท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยนะกับการจักตอกเนาะ เครื่องจักตอกนี่เวลาที่พี่เขาสั่งไปเนี่ย มันก็จะ ไอยังไม่ได้ประกอบไปอย่างนี้นะมันจะเป็นชิ้นๆไปอย่างเงี้ยนะครับผม เครื่องจักตอกนะ เนี่ยหน้าหน้าหน้าตามันไปก็จะไปประมาณชุดหนึ่งเนี้ยครับเนี่ย ชุดหนึ่งนี่นะ อ่าชุดหนึ่งมันก็จะมีผมผมก็จะ เอาใส่กล่องไปให้พี่เขาจะมีทั้งหมดอยู่อยู่สามสี่ชิ้นนี่แหละครับเนี่ย อันนี้เป็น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 มือจับเนาะ อันนี้เป็นตัวอันนี้เป็นประแจ ประแจตัวเดียวสามารถรื้อได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนข้างล่างอ่ามาความรู้จักกับเครื่องนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวปรับข้างล่างสุดนี่นะ คือตัวปรับความหนาความบาง เวลาเราหมุนขึ้นเขาก็จะบางเวลาคลายออกเขาก็จะหนาอย่างเงี้ยนะครับผมกับการทำงานของเครื่องจับตอกเนาะ เวลาที่พี่เขาได้ไปนะ ก็ไปถึงก็แกะกล่องออกมามันจะมีทั้งหมดอยู่อยู่สามอยู่สาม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 ชิ้นอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมประกอบให้พี่เขาดูตัวหนึ่งถอดออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยนะครับ อ่าเสร็จแล้ว
แต่วันนี้เดี๋ยวผมไปช่วยงานศพน้าก่อน
ครับผม นี่นะครับเราก็จะประกอบขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วให้เอาตัวข้างในเนี่ยใส่ใส่อย่างนี้ก็ได้นะกุญแจนะ มันจะใส่ยากอยู่นิดหนึ่งนะเคาะเคาะเคาะลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันแล้วก็หมุนน็อต ที่จริงมันมันก็จะมีลืมไปมันจะมีบากไว้ไปตรงนี้นะ เขาเรียกว่า ลืมไปใส่น็อตมันมันเอาให้ให้ใส่ใส่แต่ตรงตรงร่องที่ที่ผมบากไว้ตรงนี้นิดนิดหนึ่งนะครับ ให้หัวน็อตอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ลืมแนะนำไปขอโทษครับ อืมเสร็จแล้วเราก็ขันน็อต นี่มันจะมีกุญแจขันให้เนาะขันน็อตไว้อย่างนี้ เอาตัวนี้ให้มันแค่ อ่าเอาแค่เสมอตรงนี้ก็พอนะ เสร็จแล้วเราก็หมุนหมุนลงไป หมุนล็อกล็อกให้ให้ให้พอตึงมือครับ เสร็จแล้วก็นำตัวนี้มาใส่ตัวตัวมือหมุนนี่นะ ตัวมือหมุนอย่างนี้ ตัวนี้เราเราให้เขาฟรีนะ แล้วก็ใช้กุญแจขันล็อกล็อกล็อกให้ให้เขาแน่นตัวนี้ อ่า ตัวนี้ตัวนี้เอาให้มันพอดีเนาะ เสร็จอันนี้ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยละเราก็นำนำไปจักสานได้ละเอาติดตั้งโต๊ะจะใช้ซีแคมอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ อ่าต่อไปมันมันจะมีมีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้มันจะเหมาะกับการที่ว่าพี่ๆเขาเอาไป <coughs> สาความกว้างของตอกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณสักสักเซนเซนเซนครึ่งนะครับ ตัวนี้นะหรือว่าสองสองเซนเนาะ รูรูตอกตัวนี้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าความหนาความบางอันนี้มันเหมาะแต่ว่าจักไว้ไวไหมได้ไวคือไม้หนาๆเนี่ยเราจักมาที่รอบรอบเดียวหมด แต่ว่ามีอีกเครื่องอีกอีกรุ่นหนึ่งคือคือรุ่นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นจากมันนี่เหมาะกับงานจักสานทั่วไปงานสานตะกร้างานผักงานตะกร้างานจักสาน อ่าที่มีความกว้างของเส้นตอกไม่เกิน อ่าไม่เกินสองเซนนะครับผมอ่าเส้นเส้นตอกตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าพี่ๆเขาจะเอาเส้นตอกขนาดสักสี่เซน นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมาะกับการทำเข่งปลาทูนะตัวนี้นะ มันจะมีร่องเดียวแต่ว่าต้องผ่าไม้ให้มันบางนิดหนึ่งถึงจะเข้าไปเอาหนาๆจ๋าเลยนี่มันมันจะมันจะไอ้ยากแต่ว่าได้ได้หน้าตอกกว้างเนาะเหมาะกับการทำที่ว่าไอ้ อ่าเหมาะกับการที่ว่าทำเป็นพวกอะไรนะ กะทิข้าวเหนียว เข่งปลาทูที่มีงานจับตอกอะไรก็ได้ที่มีหน้าตอกหน้าหน้ากว้างนะครับขอบกระด้งอย่างเงี้ยเนาะวิธีการประกอบก็เหมือนกันครับผม ตัวนี้กับตัวนี้นะ อ่า ก็เอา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 ตัวนี้มาใส่ นี่นะครับนี่ใส่ดูน็อตหัวน็อตตัวนี้เนาะ เอาให้มันตรงร่องตัวนี้นะแล้วก็ใส่วางเล็งๆดูหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ให้พอดีแล้วก็หมุน หมุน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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อก ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ อืมเรียบร้อยละเสร็จแล้ว ก็ใส่มือหมุนเหมือนเดิม อืมอันนี้ก็พร้อมที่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 จะจะจักละเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเขาเอาไปทดลองจักให้ดูทั้งสองตัวเลยนะ นี่ครับผมอันนี้เครื่องจักรตอกตัวนี้นะ ก็จะไอ้ล็อก ไอ้สั่งสั่งเข้ามาล็อกไม่ไม่เยอะนะเพราะว่ามันต้นทุนสูงเนาะ เพราะว่าไอ้รอบหนึ่งก็จะสั่งมาประมาณห้าห้าสิบตัว อ่าให้พี่เขาทำทำงานแต่ละที่ละที่อย่างเงี้ยรอบหนึ่งสี่สิบห้าสิบตัวอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเอางานเป็นพวกงานจักตอกงาน อ่าหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวพาไป ไอ้ยานี่ทดลองจับกันดูก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ผมจะลองร่องเดียวก่อนนะ ร่องเดียว จะเอาน็อตยึดก็ได้นะจะเอาซีแคมใส่ก็ได้ครับนี่ นี่กันแล้วกัน วางไงก็ได้ซีแคมนี่ก็ก็ง่ายนะครับ ไปถึงก็ล็อกเลย เวลาเราจะย้ายมันมันก็ง่ายดี ล็อกกับโต๊ะไม้โต๊ะอะไรก็ได้โต๊ะกับข้าวแล้วก็ได้ทั้งหมดนะครับ จะใช้ซีแคมจะใช้น็อตล็อกเอาเนาะ เพราะว่าซีแคมตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอา นี่ไม้อย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับแล้วก็หมุนเลยนี่ นี่เส้นตอกก็จะออกมาตรงนี้เลย นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันอยู่ที่ไอ้ที่พี่เขาจะเกิดว่ามันมีต้องการความหนาความบาง นี่นะครับนี่ให้พี่เขามาดูน็อตตัวนี้มันมันอยู่ช่องตรงนี้นะ ตัวนี้ถ้าถ้าเราให้เราคลายคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าเราจะปรับความหนาความบางนะ นี่ ให้เราคลายตัวนี้มาก่อนแล้วก็ให้เราหมุน ถ้ามันอ่าอยากต้องการความบางก็หมุนขึ้นไป เนี่ยดันขึ้นไปนิดหนึ่งก่อนเนี่ย <coughs> เอ้ยขอโทษครับ ทั้งทั้งสองด้านเลยนะครับตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำตัวตัวนี้อีกนะครับ วิธีการใช้เครื่องนะเราก็ตัดให้ให้มันบางๆเลย ส่วนตัวนี้ หน้าที่คือเขาคือคือทำหน้าที่กดไม้ อันนี้เราจากจากว่ามันมันบางแล้วอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราต้องการความหนาอีกให้เราหมุนตัวนี้ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อถ้าถ้าเป็นไม้ไม้บางๆเพื่อกดกดตอกนะ อันนี้มีไม้มีความบางประมาณสัก ประมาณสัก อ่าบางมากเลยนะแต่ว่าเราต้องการจะหมุนอีกรอบถึงไม่รู้จักได้ไหม นี่มันสามารถแบ่งออกมาแล้วเอามาอีกบางไว้อีกนะ นี่ เดี๋ยวเอาให้พี่เขาเขาดูนะเนี่ยดูดูความหนาตรงนี้ฮะความบางแค่นี้นะ แต่ว่าเราจะเอามาแบ่งครึ่งตรงนี้อีกมันก็ก็ยังได้แต่นี่มันก็จะอ่อนมากเลยนะ หมุนออกไป บางสุดได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลพอพอพอกับกระดาษ เอ สี่ ครับเนี่ย ตัวนี้เนาะถ้าที่เขาจะเอาเอาใช้งานนะ โอเคกับเครื่องจับตอกเราก็เอามาเทสก่อนเราก็ค่อยส่งให้ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าแต่ว่าอ่ามันก็มีเยอะอยู่นะพี่ๆไอ้บางคนก็จะเอาไปใช้งานอะไรงานเส้นเล็กเส้นใหญ่เนาะ บางคนบอกว่าต้องการจะเอาไปแบ่งเส้นตอกให้เท่ากันก็เป็นตัวนี้อีกนะ ถ้าสมมติว่าเราเราจักจะจักเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าบางท่านบอกว่าต้องการที่ว่าจะเอาไป ทำแบ่งตอกให้ให้เท่ากันอย่างเงี้ยนะก็จะมันก็จะมีเครื่องพวกเครื่องแบ่งตอกอะครับ เออเส้นแบ่งตอกเส้นเล็กเส้นใหญ่นะอยู่ที่พี่ๆเขาจะเอาแค่ไหนนะอันนี้ผมผมยังไม่ล็อกน็อตเนาะ อืม นะครับมันจะมีเส้นเราอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาเส้นขนาดไหนมากกว่านะ เส้นตอกมันจะออกมาเท่ากันหมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปขึ้นงานประมาณไหนจากจากให้บางแบ่งให้เท่ากันอย่างเงี้ยเราถึงจะนำเอาไปใช้งานได้ครับผมส่วนเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย อ่าเจ้าเออเครื่องเครื่องตัวนี้ก็ทำทำงานเหมือนกันนะนะ อ่าเอาหนาเอาบางซะมากกว่าเนี่ยครับผม กับเครื่องจับตอกเราก็เอามาติดตั้งเราแล้วก็หมุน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 ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าต้องการความหนาถ้าอย่างกับตัวเนี้ย มันสามารถเพลินมาไม้ใหญ่ไม่ไม่ไม่มีนะเราสามารถ จากหน้าหน้าเดียวกว้างได้เลยพี่พี่ถามว่าจากกว้างได้แค่ไหนนะครับ ดูนะครับนี่สักสามเส้นก็ยังจับได้เลยเพลินไม้ไม้ไม้หนาๆมันไม่มีเนาะ ขนาดสามสามเส้นเนี่ยนะจะเขาจะได้เส้นออกมาประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยเนาะเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย อ่านี่นะแต่ว่าเอิญมาไม้ใหญ่ๆหมด ก็เลยไม่ไม่ได้มาให้พี่ขอทำให้พี่ขอดูนะครับผมกับเครื่องจักรตอกนะครับพี่เขาอยากได้ก็ติดต่อมาได้เนาะ อ่าเบอร์ผมก็เป็นเบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด หกนะครับเพิ่มรายได้นะครับผมขอบคุณครับ